โลกของเราเต็มไปด้วยข้อมูลมหาศาล แต่ข้อมูลที่กระจัดกระจายนั้น ยังไม่มีประโยชน์ จนกว่าจะมีใครสักคนมาค้นหาความหมายที่ซ่อนอยู่ ศาสตร์ที่ว่าด้วยการสกัดความรู้และข้อมูลเชิงลึกจากข้อมูลนี้เรียกว่า วิทยาการข้อมูล หรือ Data Science และผู้ทำหน้าที่นี้ก็คือ นักวิทยาศาสตร์ข้อมูล หรือ Data Scientist วิทยาการข้อมูลคือการศึกษาถึงกระบวนการ วิธีการ และเทคนิคต่างๆ เพื่อนำข้อมูลจำนวนมหาศาล มาประมวลผลให้เกิดเป็นองค์ความรู้ที่สามารถเข้าใจปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้น หรือทำนายพยากรณ์สิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคต ค้นหารูปแบบหรือแนวโน้มที่ซ่อนอยู่ วิเคราะห์ต่อยอด เพื่อแนะนำทางเลือกที่เหมาะสม และสุดท้ายที่สุดคือ ช่วยในการตัดสินใจเพื่อประโยชน์สูงสุด ลองดูตัวอย่างนี้ครับ วิทยาการข้อมูลช่วยให้เราเข้าใจว่าทำไมบางช่วงเวลาของวันนี้ถึงมีปัญหาฝุ่น PM 2.5 สูงกว่าปกติ ช่วยให้เห็นภาพรวมเศรษฐกิจของประเทศจากข้อมูลรายได้เฉลี่ยครัวเรือน ทำให้ผู้บริหารประเทศสามารถวางนโยบาย พัฒนาได้ตรงจุด หรือแม้แต่ช่วยเกษตรกรตัดสินใจว่า พื้นที่ของตนควรปลูกพืชอะไรทดแทนข้าว เพื่อให้ได้กำไรสูงสุด โดยวิเคราะห์จากข้อมูลสภาพดิน โรงงานรับซื้อ หรือความต้องการของตลาด ทั้งหมดนี้คือพลังของการนำข้อมูลมาวิเคราะห์เพื่อแก้ปัญหา และสร้างโอกาสใหม่ๆ แล้วกระบวนการทำงานของวิทยาการข้อมูลเป็นอย่างไร โดยทั่วไปจะประกอบไปด้วย 5 ขั้นตอนสำคัญ ดังนี้ครับ 1. การตั้งคำถาม ทุกอย่างเริ่มต้นจากการตั้งคำถามที่น่าสนใจและชัดเจน เช่น ลดอุบัติเหตุในช่วง 7 วันอันตรายจะทำได้อย่างไร หรือลูกค้ากลุ่มไหนมีแนวโน้มจะเลิกใช้บริการของเรา ขั้นตอนต่อมาการเก็บรวบรวมข้อมูล เมื่อมีคำถามแล้ว ก็ต้องมีการรวบรวมข้อมูลที่เกี่ยวข้องจากแหล่งต่างๆ โดยต้องคำนึงถึงความน่าเชื่อถือและปริมาณที่มากพอ และที่สำคัญคือ เราต้องจัดการกับข้อมูลที่ผิดพลาด หรือไม่สมบูรณ์ หรือที่เรียกว่า garbage in garbage out เพราะถ้าข้อมูลที่นำเข้าไม่มีคุณภาพ ผลลัพธ์ที่ได้ก็ย่อมไม่มีคุณภาพเช่นกัน 3. การสำรวจข้อมูล ขั้นตอนนี้คือการทำความเข้าใจข้อมูลเบื้องต้น คล้ายกับการทำความรู้จักเพื่อนใหม่ เราจะดูรูปแบบ ค่าทางสถิติ และอาจสร้างกราฟง่ายๆ เพื่อมองหาความสัมพันธ์ หรือความผิดปกติที่ซ่อนอยู่ 4. การวิเคราะห์ข้อมูล นี่คือหัวใจของกระบวนการ เราจะใช้แบบจำลองทางคณิตศาสตร์ หรือสถิติ หรือ Machine Learning เพื่อวิเคราะห์ข้อมูลเชิงลึก อธิบายความสัมพันธ์ และสร้างโมเดลเพื่อทำนายอนาคต และขั้นตอนสุดท้าย การสื่อสารและทำผลลัพธ์ให้เป็นภาพ สุดท้ายเมื่อเราได้ผลลัพธ์แล้ว เราต้องสามารถสื่อสารสิ่งที่ค้นพบให้คนอื่นเข้าใจได้ง่าย โดยการเล่าเรื่องข้อมูลผ่านภาพ โดยอาจสร้างเป็นภาพเพื่อให้ผู้ที่เกี่ยวข้องสามารถนำไปใช้ต่อยอดหรือตัดสินใจได้อย่างถูกต้อง ตัวอย่างสุดคลาสสิกของกระบวนการนี้ คือกรณีของหมอจอห์นสโนว์ในปีค.ศ. 1854 ที่กรุงลอนดอน เกิดการแพร่ระบาดของโรคอหิวาตกโรคอย่างรุนแรง แทนที่จะเชื่อตามทฤษฎีในยุคนั้น เขาเริ่มการตั้งคำถามว่าสาเหตุที่แท้จริงคืออะไร เริ่มเก็บข้อมูล รวบรวมข้อมูล บ้านตำแหน่งของผู้เสียชีวิต เริ่มสำรวจข้อมูล โดยการทำแผนที่จุดผู้เสียชีวิต วิเคราะห์จนพบว่าผู้เสียชีวิตส่วนใหญ่อยู่รอบๆปั๊มน้ำสาธารณะแห่งหนึ่ง และสุดท้ายสื่อสาร เขาตัดสินใจให้ปิดการใช้ปั๊มน้ำนั้น ซึ่งทำให้การระบาดสิ้นสุดลง นี่คือตัวอย่างที่แสดงให้เห็นว่า กระบวนการวิทยาการข้อมูลสามารถช่วยชีวิตผู้คนได้จริงๆ จะเห็นได้ว่าวิทยาการข้อมูลเป็นกระบวนการที่มีขั้นตอนชัดเจน ซึ่งช่วยเปลี่ยนข้อมูลที่ไร้ความหมาย ให้กลายเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังในการตัดสินใจและแก้ปัญหา แต่การจะสร้างผลลัพธ์ที่ยอดเยี่ยมได้นั้น ไม่ได้ขึ้นอยู่กับข้อมูลหรือเทคนิคเพียงอย่างเดียว แต่ยังต้องอาศัยการเข้าใจผู้ใช้งานอย่างลึกซึ้งอีกด้วย